นี่แหละตัวเต็งแล้วอ่ะ
ตัวเต็งเลย
เอาครับฟังเลยครับ
บ่มีใครกันสวัสดีครับ
เอาเอาเออสวัสดีครับ
ไอ
แนะนำซื้อกันครับแนะนำซื้อกันครับ
ครับ ผมประคองตอนหนึ่งนะครับคนโคราชครับ
ครับ
ไก่ตัวนี้ หัวพันธุ์มาจาก ขอนแก่นนะครับเมืองพล อันนี้ป้าก๋อยครับ แม่พม่าก๋อยตี
เรา เราปลาก่อยเห็นบ่
ครับตีตามไฟแล้วครับ
ที่สามไฟแล้ว
ครูต่อสู่ยกออกถึงสามไฟครับ
สามไฟ
จับออกตลอด
จับออกตลอดครับแค่น้ำหนึ่งครับ
อันหนึ่งอันหนึ่งออกเลย
ปั๊มเลยทีเดียว
น้ำหนึ่งออกเลยครับครูต่อสู่จับออกครับ
อืม อืม
ตีดีเข่าเร็ว ศอกหัวเร็วขาเร็วครับ ตีแม่นครับ
ยืนไว้
ตัดแล้วปีกลายคนตัดเลย
ตีแบบใดก็
ตัดต้นตัดที่พวกมัน
อันนี้ตีซอกครับตีซอกตีหัวครับ
ตีศอก ตีศอกตีหัว
ครับตีซอกตีหัวครับ
กูว่าไปตัดเอง
ปลาก๋อย
อาก่อย
กูเอาไปแม่หายเห็น
ครับตีเร็วครับ
จับจับ
เนี่ย
งากี้นี่โอ้เขาเนี่ย
จับยืนตรงๆบ้างนะ
ตัดทำไมเดี๋ยวกู
ปลาก่อย
ปลาก๋อยครับ
เท่าใดจักโลเนี่ย
เบื้องกล้องลูก อันนี้สองห้าสองหกครับ
สองหาสองหกอืม
ครับ ไก่จับเต็มงามครับ
อืมอืม
เข้าตัวนี้
จะขวบแล้วเนี่ย เพิ่งขวบบ่
ไก่ ไก่ขวบหนึ่งแล้วครับเนี่ย
กูถิ่มมาแล้ว
ขวบหนึ่ง
ไก่ขวบพอดีครับ
อืมเต็มแล้ว
ครับ ไก่ขวบ
ต้องมาอย่างแต่คือ
ตีดีครับตัวนี้รับประกันครับ
วันแบบไปไปเอา
ลงออกสนามแล้ว
ถิ่มมาแต่ที่แรกมันยังรู้
ออกสนามแล้วครับ ผู้ต่อสู้
กูเบิ่งเดียว
ยกออกจับออก
กูเบิ่งเดียว
ทั้งสามตัวครับ
เขาตรวจกันเท่าไหร่
เรามาจากไสก่อนว่า
พอมาจากไอ้ เมืองพ้นครับ
แม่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 โคกุ้ง
แม่มาจากโคกรุง
โคกุ้งหัวไฟโคกุ้งหัวไฟ
โอ้โหโหไฟ นาโพเขานี่เนาะ
แม่นาโพครับ
โคกุ้งหัวไฟ
พวกบันคู่นี่นะ
อืม
แม่ใกล้แม่ใกล้ ตายอีก
นี่กำลังว่าตีเอาลงสงกรานต์ครับมันหาครูไม่ได้ครับ
อืม อืมหาเดี๋ยวนี้หาครูบ่ได้แม่นบ่
หาครูไม่ได้ครับคือว่าเขาเห็นไกลแล้วเขา
มาแล้วมาแล้ว
เขาย่านเบิดครับ
จับเราหนีจับเราหนี จับเบิ้งเราก็ยางหนีเลยเขาบอกว่า
อืม
เขามาอุ้มเขามาจับเบิ้งแล้วเขาย่างหนีไปครับ
อืม
เขาว่าบ่สู้หรอกตีหลังก่อยพนะ
ตีหลังก่อน
ครับจิกหลังมุนเบิดครับ
เขาบอกว่า ตีหลังก่อยพนะว่า
เร็ว ตีแม่นครับ ไก่ตัวเนี่ย ไก่ตัวนี้รับประกันได้ครับเนี่ย
เปิดเท่าใดก่อนถ้าถ้าจะเปิดเดี๋ยว
เปิดตัวนี้ลักหาขึ้นครับ
แล้วหารบ่
ไก่ไก่เป็นแม่เป็นแม่สอนผลมีเวลาเห็ด
ครับ เพราะว่าตีสามไฟแล้วครับ
มีเวลาเห็ด
เขามาให้แล้วสี่สิบห้าบ่ขายครับ
อืม
ไปให้เลยไปก่อนมาสอนไปเก่งกับตายเนาะ
มี มีลูกมันบ่ครับมีมีมีบ่
มีมีน้องมีน้อง
ลูกบนท่านทับครับ มี
บ่ทันทบ
มีน้อง
น้องมัน
น้องสองตัวเมีย
มีน้องมันบ่
ครับแต่ลูกบนท่านทับ
ด้วยกัน
เออ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าไก่บนท่านไทยขนครับ
บ่ทันได้ผล
แต่ว่ามันหาครูไม่ได้
หาครูบ่ได้
คนเขาใครใครเขาไปง่าย
ครับมันหาครูไม่ได้ครับเนี่ย
อืม
จิตไหม ไปไหมกูสอนคนไหนแล้วกูเลยว่าเป็นมีแล้ว
คุณครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับคุณครับเนี่ย
ภาษา
ครับเขาเอิ้นเข้าฝ่าผ้าครับเนี่ยครับ
ตีไม่จะ อ๋อเขาบ่
ครับ เข้าฝ่าผ้าครับ
อืมเขาบ่มา มาจากเมืองพ้นเนาะ
ครับ
พอมันเนาะ
เรามาจากเมืองพ้นครับ
อืม
เมืองพ้นขอนแก่น
ของไผก็อยู่เมืองพ้นน่ะ
ของซุ่ม สอสุใจครับ
สอชุใจ เออก็
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นตายแล้ว
ของตายแล้วเนาะ <laughs> เอานั้นบ่บอกถึง
ครับ
อืมเบิ่งไกลเนาะ
ครับ เบิ้งกล่องลูกเบิ้งกล่องเออยกหัวขึ้นนะ เบิ้งเลยครับ
ครับสนใจเด้อครับสนใจสนใจ
ถ้าสนใจติดต่อได้ครับเนี่ย
ซื้อไหนก็ ซื้อไหนก็เจ้าแหม
โอ้ ซื้อของครับ
อืมคือพอ
ของนาโพบ้านคูครับ
มันโคบุรีรัมย์
ครับบุรีรัมย์ครับ
ติดต่อมาได้ครับจากนี่แหละครับจากช่องมันทางมาทางทางช่องของผมก็ได้ครับ บ่าวยันเกษตรสร้างสุข
ดีน้องมันน่ะ
อืม
น้องน้องมัน
เอาน้องมาเบิ่งเนี่ย
น้องแค่วะ
เออ
โอเค
เอาเป็นหยัง สนใจเด้อครับสนสนใจ
เดี๋ยวอุ้มมามันเจ้าแค่ดอก
เอาเบิ้งกล้องเบิ้งกล้องลูกเบิ้งกล้องเออเบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
เปิดเปิดรักหารบ่
บอกได้ครับใกล้ตัวนี้บอกได้ครับบอกเบิ้งกล้องกับเบิ้งครับ
อืม
ใกล้ตัวนี้
นี่นี่หาคู่ต่อสู้บ่ได้เห็นบ่
ครับตีดีตีเก็บครับมันบ่มี ผลตีน้ำครับ
อืม แถวแถวแถวบ้านเฮานี่บ่ไปสนามใหญ่บ่
ครับแถวบ้านเฮาครับแถวน้ำอำเภอน้ำหมู่บ้านน้ำตำบลนี่แหละครับ
เหรอเหรอ สนามใหญ่สนามใหญ่
สนามใหญ่ออกทีนึงครับ
สนามใดครับ
น้อง
เออ
ไปไปสนามใดมา
พวกกุ้ง
ไปสนามโคกกรุงครับ
อ๋อ
จริงๆก็น้อง น้องมัน
นี่น้องครับ
อ๋อนี่น้องน้องนี่ถึงขวบยังเนี่ย
น้องมาท่านถึงครับ
ท่านถึง
เต็มเต็มยัง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วเนาะ
เต็มแล้วครับ
อืม นี่นี่ได้ออกซ่อมหรือบ่เนี่ย
ยังยังยัง
อันนี้ยังครับไก่ไม้ครับ
ไกลไหมอยู่
ไก่ไม้ครับน้องตัวว่างหันนี่แหละครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ยังไม่ทันสอบเนาะ
อันนี้ ลอง ลองแข่งลองแข่งกันสิครับน้ำหมู่บ้านครับ
อืม
อันนี้ก็เลี้ยวกันครับเนี่ย
น้องมันเนาะ
ครับ เลี้ยวกันครับเนี่ยตัวเนี่ย
เร็ว
ครับ
ตีแบบเดียวกันเลย
เลี้ยวตีซอก
ตีซอก
เข้าปีกตีซอกครับเนี่ย
คือผีมันเนาะ
ครับคือพีเลยครับ
อืม
นี่คู่กัน
อ๋อนี่คอคอกเดียวกันบ่
คู่ตัวนี้ เออแม่ด้วยกัน
แม่เดียวกัน
แม่แล้วกันครับ
แม่เดียวกันพ่อเดียวกัน
พระท่านคอเลยตัวนี้พระท่านคอ
บอ คนละพอครับ
อืม
สองโลหก
แม่เดียวกัน
สองโลหก
นี่สองลงหก
พระท่านคอเทีย
อืม
วันเอาไปคอน้อยเดียวเขาบินเขาบินก่อน
เขาบินก่อน
เขาไม่สู้
อ๋อ อันนี้ยังบ่ทันออกสนามคือกันบ่
ครับยังบ่ทันออกสนามครับซ้อม
โอ้นี่ยังนั่นหรอก
ซ้อมน้ำหมู่บ้านแต่ว่าเขาบินออกครับเนี่ย
อันนี้น้องของตัวไอ้ไอ้เขาแม่นบ่
ตัวเขาเออ
แมนน้องมาเขาฟ้าพาครับเนี่ยครับ
เออ นี่ถ้าว่าสิปล่อยปล่อยเท่าใดครับ
อันนี้ก็ ปล่อยหลักสองขึ้นแล้วครับ
ไว้หลักสองเนาะ
ครับราคาคุยกันได้ครับ
อืมติดต่อมาทางนี้เลยครับเด้อ
ครับ
อยู่นาโพครับอยู่อำเภอนาโพบ้านกูนาโพครับบุรีรัมย์ครับ
ไก่บ่หน่อยไก่บ่ไงครับไก่ร้อยพอดีเลยครับเนี่ย
อืม เพิ่นเลี้ยงดีครับเพิ่นบ่ได้ปล่อย
ครับบ่ได้ปล่อยครับ
บ่ได้ปล่อยแม่นบ่
บ่บ่
เออบ่ได้ปล่อยเพิ่น
บ่ได้ปล่อยครับ
เออเพิ่นเลี้ยงดีครับ
ถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับเด้อ
อืม ใจได้สนใจติดต่อได้ครับ
ครับ
เอาไปชมเอาไปชม เอาไปชมดู
ของ ชื่อนายนายคำฟ้องมันเนาะ
ครับ
ฟ้องเนาะ
วันจับประเดี๋ยว
อืม <laughs> โอเคถ้าติดต่อมานะครับเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวตายมันยางมัน
ติดต่อมา